นะครับ เพราะว่าเราต้องเดินทางไกล แล้วก็มีฐานที่เราจะต้องเข้าเรียน ทั้งหมดหกฐานด้วยกัน ขอให้พี่น้องลูกเสือเนตรนารีทุกท่าน เก็บเกี่ยว เอาประสบการณ์ เก็บเกี่ยวเอาความรู้
น่ารัก คนจับบ่ถึก จับถึก
ปล่อยล่วงลงไป อย่ายัน ผู้ชายหัน หันหน้าไปสักวันแล้ว หันหน้าไปสักวันเถอะ สาม สี่ ห้า ไปไปบอกเพื่อนด้วย อย่าตีปีบคนอื่น บอกเพื่อนซ้ายขวา เออ เออโดนแล้วโดนแล้ว
ตามหน่อยแล้ว
ท่านผู้กำกับลูกเสือทุกท่าน คณะลูกเสือเนตรนารีทุกคน กิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ของโรงเรียนบ้านว่างเหลืองพะเนามิตรภาพที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกณบัดนี้นะครับ
โอ้ เอ้า ยาฮับ มือลง
ใจรักสม่ำเสมอ เลี้ยงดิน ทิพชีพ ไม่ร้อง เดียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ด้วยสามัคคี สามัคคี และล้ำเลิศจะชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจะพัฒนารา เพียงคุ้มเพื่อกระดวงแผ่นดิน ไม่ไทย ไทย ไทย ไทย
จบเวลา เคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา คงพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ คงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด